คอยดูนะลุงจะพยายามจะให้เขาเข้าใกล้ แต่เข้าใกล้ไหม นางนี้ไม่เคยจะเข้าใกล้ลุงเลยอีกตัวสีชมพูนี่ครับ นกแก้วหรือนกกระตั้วเนาะนกแก้วพันธุ์กาล่าเนาะกาล่า นี่ วันนี้เห็นมาอยู่ตรงนี้เช้านี้เห็นมาอยู่ตรงนี้หลายชั่วโมงแล้วนะรอลุงอยู่ อยู่หลังต้นไม้แล้ว รอจะให้กิน ลุงก็เลยเอามาให้กินตอนไหนทีนี้นี่ไหมล่ะนี่ มา นี่ กินเร็วกิน มาตัวเดียว เพื่อนก็ไม่มา ไม่กล้าเลยก็กลัวลุงเดี๋ยวจะถ่ายทำสักหน่อยก็ไม่กล้านะ หลังจากลุงนั่งเฝ้ารอประมาณ10 นาทีนะเพิ่งจะมา กิน มาตัวเดียวไม่มีคู่ไม่รู้ว่าหายไปไหน ลุงนั่งนะนั่งข้างล่างถ้าลุกขึ้นนะคงบินหนีแล้ว ไม่ต้องกลัวอะไรนักหนา กลัวก็ไม่อิ่มกัน กลัวทำไม ตาสีแดงๆเนาะ ตาแดงๆท้องสีชมพูตัวเทาๆหงอนเขาจะเป็นสีขาวครับหงอนโผล่ขึ้นมาจะเป็นสีขาว ให้กินตัวเดียวถ้าสักพักถ้าลุงเดินไปนะแล้ว ฝูงกระตั้วก็จะลงมาอีก เมื่อเช้าให้กินไปแล้วรอบหนึ่งแล้ว เขาเดินลุงจะลุกขึ้น จะลุกขึ้นกันไม่ได้นะ <laughs> กลัวอะไรนักหนาก็ไม่รู้โอ้ วันนี้อากาศอุ่นครับอากาศอุ่น 24-25 องศา เริ่มอุ่นแล้ว ดอกไม้ก็เริ่มออกดอกแล้วเดี๋ยวสักพักลุงจะถ่ายทำ สวนหลังบ้านให้ชมอีกรอบหนึ่งเนาะว่ามีอะไรบ้างตอนนี้กำลัง เริ่มอลังการแล้วตอนนี้ จะลองเน้นนกเจ้านกกาล่า ตัวนี้ก่อน มาคนไหนมาคนเดียวกินคนเดียว <laughs> นกทั้งสวน เพื่อนตัดหญ้าเพิ่งเสร็จตะกี้นี้เสียงดังครับเลยถ่ายทำให้ชมไม่ได้ อยู่ตัวคนเดียว เพื่อนก็ไม่มาด้วย ให้กินไปตั้งครึ่งขันตะกี้นี่คงอิ่มพอดีแล้วทีนี้ ไปโอเคนะครับผมก็ถ่ายทำให้ชมนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวสักพักจะถ่ายชม ความอลังการของดอกไม้หลังบ้านให้ชมอีกที และตอนนี้ก็เริ่มละ ดอกเอเซเลียอลังการสีนี้เต็มหมดเลย ครับ เคเมเลียก็ยังเป็นดอกอยู่เลยยังไม่หายเลยยังไม่ ร่วงโรยเลยตอนนี้ ทั้งดอกกับ ดอกนี้ดอกเชอรี่ครับเชอรี่ weeping cherry เดี๋ยวสักพักจะถ่ายทำให้ชมนะครับคอยติดตามนะครับผมไงก็ฝากเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ นะ วันนี้คราวนี้รับรองมีอะไรดีๆสวยๆงามๆเต็มหมดเลยตอนนี้ในสวนหลังบ้าน ดอกไม้ครับ <laughs> โอเคนะครับผม โอเคนะครับขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ สวัสดีครับ